ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะโอ้โหมีสะดุดด้วย <laughs> อ่ะวันนี้ก็บอบอลายยางพี่น้องครับก็มาอยู่กับปายวิเดโต้อีกเช่นเคยนะลูกรักลูกรักผมเองมาไปกันที่สามสิบเลยนะท่านผู้ชมที่เบ็ดสองบาทนี่เราก็มากับทุนน้อยเอาใจสายทุนน้อยกันสักหน่อยนะท่านผู้ชม แล้วก็มากับทุนเจ็ดสิบบาทพี่น้องเสียวหน่อยก็นี่ก็ จะคิดว่าอย่างไรล่ะมันคือสิบ่ได้แล้วล่ะเนาะ <laughs> มา มาดูกันว่าวันนี้ว่าเราจะรอดหรือจะร่วงหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่ว่าก็ร่วงได้ครับโยโยโยฮะ ขอเตือนนะครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะโอ้ยวายมาสวยๆฮะตรงนี้โอ้ยจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้าเอาจะสั่น เออยังไปซะ ไม่ขอกำไรมากนะท่านผู้ชมนะขอแค่มีกำไรนะกับทุนน้อยแค่นี้ถ้ามีกำไร ขึ้นไปแล้วเราก็สมควรที่จะพอนะท่านผู้ชม เพราะว่า เน้นได้ฮะ เน้นใช้งานนะท่านผู้ชม ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางการเงิน ถ้าท่านใดไม่มีปัญหาทางการเงินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าวันนี้วายวิโต้จะ เป็นยังไงเขาจะเล่นเราหรือเปล่านะ ใครจะทำให้เราผิดหวังหรือไม่ก็ไปดูกันเลยพี่น้อง ครับ มากับทุนแค่นี้ผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> กับเกมนี้แต่ปกติก็รอดนะ เกมนี้เขาจ่ายดีนะแตกดี เป็นเกมลูกรักผมเลยแหละพูดตรงๆเลยอ่ะ พูดหลายรอบแล้วด้วย ผมชอบมากนะเกมนี้จริงมันมันก็เหมือนกับเกม อะไรปะมันจะมีเออเหมือนมันจะมีภาค ภาคแรกภาคสองนั่นแหละ เวลาเข้าฟรีเกมเหมือนกันเด้ อะไรก็อะไรก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยท่านผู้ชม แต่ตัวคูณของเขามันจะดีกว่านะ เฮ้ยใช่ไหมวะ เออเออใช่ใช่ เพราะว่าเวลาเราเข้าฟรีเกมนะ ตัวคูณมันจะล็อกนะท่านผู้ชม ดีกว่าดีกว่าตัวคูณมันล็อกนะ นี่ครับเป็นอีกเกมนึงที่ผมแนะนำเลย สำหรับท่านใดที่อยากเล่นนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะแต่ถ้าท่านใดอยากเล่นก็เข้าไปเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ไปไหนเลยฮะเออลงอยู่ แต่ไม่ขึ้นไม่ไปไหนเลยตอนนี้โอ้โหกูรอดปะเนาะเนาะ เออมา เวลาลงทุนน้อยเราก็ต้อง ไล่เบ็ดให้สม่ำเสมอ อย่าเล่นเบ็ดเกินตัว ถ้าเราเล่นเบ็ดเกินตัวก็จะ มันก็แป๊บเดียวนะเวลาโดนเวลาไม่จ่ายนะ เพราะไม่ใช่ว่ามันจะจ่ายแบบต่อเนื่องนะ กับเกมนี้นะ ก็จะมี นั่นดูเราก็ค่อยดูสถานการณ์การเพิ่มเบ็ดของเรา สูตรก็ไม่มากฮะ แค่กดไลค์กดติดตามให้ผมสูตรก็เด้งเข้าสมองท่านเองเลยโดยอัตโนมัตินะ สูตรก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมก็ดูสไตล์การปั่นของผมนะ เวลาปั่นทุนน้อยปั่นยังไงอะไรยังไง แต่ตอนนี้โอ้โหกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย พูดซะสวยหรูไม่ดูท่าทีเลยกูเนี่ย เอ้ยเป็นว่ายังไงวายมาแบบนี้ป้องไปโอ้ย สวัสดีครับยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่โอ้โหแม่งยังไปได้เฉยอืม สวัสดีครับบิ๊กวินมาเลยฮะดอกดอกนี้เท่าไหร่เอ่ยสี่สิบเก้าบาทได้เรื่องอยู่วะท่านผู้ชม มาดูกันว่าวันนี้ดวงเรายังจะดีอยู่หรือเปล่า เอิบสวยฮะ เอิบสวยฮะยังไปได้อยู่ นี่ไงวายมาแล้ว เออ เอ้ยสวย สวยฮะ บุ้มเข้าไป อ้าววายมาแบบนี้ นี่ไง เออ เงียบๆนี่ไม่มีอะไรท่านผู้ชมไม่มีอะไรจะพูดนะ <laughs> แล้วก็มันลุ้นๆกันไปพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชม ดูเพื่อความบันเทิงนะ เอ้ยลืมอย่างหนึ่งก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยท่านผู้ชมมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะ <laughs> ที่ทางช่อง ยาจก หรือ YouTube นั่นเองเออไม่ใช่แม่นก็ เข้ามาที่ YouTube นะ พิมพ์เข้าไปว่า ยาจก หวังรวยนะท่านผู้ชม ก็จะพบผมในทันที ใครที่เข้ามาใหม่ หรือเพิ่งดูเป็นครั้งแรกนะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อยังไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ใครที่เห็นครั้งแรกว่าเออมันเล่นยังไงก็ให้ไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะ คลิปก่อนๆก็ไม่มีอะไรมากฮะ อ้าวมาแล้วครับรุ่นแรกของเรานะผู้ชม ไม่รู้ว่ารุ่นแรกจะปังเลยหรือเปล่า เอิบ เอิบเอิบ เอิบโอ้โหรุ่นแรกก็ปังแล้วโอ้โหรายการนะพี่น้อง บางทีเกมรุ่นแรกนะเห็นไหม ถ้ามันจะจ่ายมันก็เลยแบบนี้นะผู้ชม แต่ตอนนี้เรายังไม่ขยับไปไหนนะตอนนี้เหลือสี่สิบอะ อุ้ยเอาวายมาอย่างนี้สวยดีครับอือ สวยดีครับอือ เออสวยไปดิ เออได้อยู่ เห็นไหมท่านผู้ชมไว้ ตัวคูณมันจะล็อกนะไม่ใช่วายนี่หว่า ถ้าวายล็อก ก็แจ่มแมวดิโอ้ย scatter ขาตัวเดียว ได้ในหรือเปล่าโอ้ยไม่ได้ในว่ะ เออเฟ้ยโคตรเสียดายว่ะ แตกยากมากเลยนะพี่ชมแตกในกับกับเกมนี้ จริง ไม่ไม่เคยได้เลยจริง แต่โอ้โหวายคนนี้ได้เรื่อง ถ้ามาแถวสองแถวสามนะวายเรียบร้อยฮะ จะไปไหนเสีย นี่อยู่ที่คูณเก้าแล้วโอ้ยสองครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้เรียบร้อยฮะ กับพี่เกมนี้ก็ได้มาสามสิบแปดบาทโอ้เออแปดสิบสามสามสิบแปดนะโอ้ เหนื่อยนิดนึงท่านผู้ชมอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝนตกก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะ การปรับของผมก็จะปรับตาม สถานการณ์นะท่านผู้ชม สมมติว่าผมจะปรับแบบออกจาก free game มานะท่านผู้ชมถ้าเข้า free game นะออกจาก free game มาผมจะปรับ bet เลยจริง เพราะว่ากำลังได้ที่แล้ว ต้องเสี่ยงนิดนึงอ่ะ เออ เอ้ยยังได้อยู่โอ้โห โอ้โห วายยังมาอยู่ เออ ได้อยู่ อ่ะตอนนี้เราก็ขยับมาที่หนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบกว่า เฮ้ยได้เรื่องอยู่ ไปเรื่อยๆฮะ ขอแค่มีกำไรนะ ผมไม่ขอกำกำไรมากจริง ผมก็ดูพอสมสมควรนะพอได้ผมก็เลิกนะ จริง เออ ปั๊บ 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 โอ้โหแม่งเงียบแล้ว เอออย่ายังไม่เงียบหรอกโอ้ย วายมาสวยฮะ อืม ได้เลยได้เลยแบบนี้เอ้ยโอ้โห ไม่มามือลั่นไปหน่อย เออ โอ้ยสิบกู วายแพ็คคู่มาเลย เอ๊บโอ้ย ก็ลุ้นอยู่ เลิฟสวยฮะวายมาแล้ว วายมาแล้ว วายยังไง เอไม่มา อืมคิวข้างหน้าตัวหนึ่งได้ป่ะ โอ้ยแต่คิวเข้านะสวยเลยข้างหน้า เอ้ยสวย เออสวยมาแบบนี้สวย อืมวายกูไม่ได้ใช้แหละสองตัวแล้วเฮ้ย น่าจะแปะไหลต่อสักหน่อยเมื่อกี้ อืมแต่ฟรีเกมกูเริ่มเงียบแล้วตอนนี้โอ้ยสิลาไปแล้วพี่น้องไงเออ อืม อืมสวย เงียบกิ๊บเลยฮะโอ้โหฟรีเกมกูไม่มีท่าทีที่จะมาเลยตอนนี้ เนี่ยเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย เวลาถ้าเราเพิ่มเบ็ดขึ้นมาแล้วมันเงียบแบบนี้ก็ เห็นไหมถ้าเราเพิ่มเบ็ดหนักใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วมันไม่จ่ายแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมาเนี่ยมันก็ แป๊บเดียว ดูสถานการณ์ด้วยนะ เอ้ยโอ้ยร้อยฮะโอ้โห กว่าจะเข้าให้เนาะโอ้ยไม่ได้ลุ้นนะแต่แบบหล่นเอา ลุ้นหล่นอย่างเดียวเลยกู <laughs> มา มาเบิ่งที่ฟรีเกมนี้ครับพี่น้อง จะเป็นจังได หมุนผ่านไปสองปัจจัยเออมาจ่ายสามอยู่เว้ย เออ เก็บตัวคูณไปก่อนว่างั้น อืมมันก็จะเจ็บเจ้าคนเออ ไปได้ไหมโอ้ยไม่ได้ นี่ก็เหลือหกละ โอ้ย เออโอ้ยสวย เออ เอาทองนะเออสวย ยังมาอยู่โอ้โหวางมาเป็นแถวข้างหลังเอ้ยดอกนี้ก็ไปโอ้ย อ้าวเรียบร้อยฮะโอ้ยบิ๊กวินมาเลย มาแล้วฮะ เอ้ยอุ้ย มา นี่ได้อะไรมาสามร้อยสิบสามบาทที่ซุปเปอร์พี่ชมโอ้ได้เรื่องเลยฮะ โอ้โห นึกว่า จะไม่มาซะละ เนี่ยท่านผู้ชมมันก็มีกำไรนะเห็นปะ แบบนี้ผมก็ว่าผมน่าจะพอนะท่านผู้ชม รู้สึกว่า กว่ามันจะมาได้เนี่ยก็นานอยู่แต่ ไปไปนี่ผมว่าผมน่าจะไม่รอดละ แต่นี่ก็บิ๊กบินมาสวย เก้าสิบหกเอ้าคูณสิบสองแล้วขอสองครั้งนี่ปังๆเลยได้ปะ ปังๆเลยได้ปะโอ้ยครั้งสุดท้ายแล้วเออ เออ โหแม่งไหลน้อยจังวะ แต่ไม่เป็นไรฮะโอ้ย ทุนเจ็ดสิบบาทได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วได้ก็ได้มาที่สี่ร้อย ห้าสิบแปดบาทนะที่ฟรีเกมนี้โอ้ย มาตาทงตาเศษนะพี่น้องให้เอาทุกบาททุกสตางค์ฮะ ฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วก็จะติดตามเล่นให้เนาะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณละ สวัสดีครับ